สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองนะคะ ที่มาส่องชาวพิจิกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ ไพ่ ไม่ใช่สีจะบอกว่าสีไม้เท้า ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ แปดถ้วยเก้าไม้เท้านะคะ The Star ค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ และเป็นไพ่ Judgment ค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะ เอ่อ คุยกับชาวราศีกุม ลัคนากุมนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า เอ่อ เป็นบุคคลในวงการบันเทิง อ่า แบบนี้ก็ได้ หรือเป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนฮอตคนหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาไมรู้สึกว่าชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ เอ่อ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ กำลังจะเท หรือกำลังจะถูกเท อืม เนาะ มันเหมือนกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ สิ่งที่คบกันมาสถานะความสัมพันธ์ต่างๆ มันรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เติมเต็มในสิ่งที่ต้องการ พยายามแล้วค่ะ มีความหวังกับความสัมพันธ์นี้มากเลยทีเดียว แต่ก็รู้สึกว่ายิ่งพยายามก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งทุ่มเทก็ยิ่งไม่ได้อะไร นะคะ ตัวชาวพิจิกเองนะคะ หรือใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ เอ่อ เลยเลือกที่จะหันหลังให้ความสัมพันธ์นั้น หรือกำลังคิดที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ คิดที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ หรือบางคนบางกรณีนะคะ ได้รับข่าวสาร อืม ได้รับรู้เรื่องราว ข้อเท็จจริงบางอย่าง ที่รู้สึกว่า ลางสังหรณ์น่ะ หรือว่าเซนส์ของคุณน่ะมันถูกต้อง อืม เลย มีความคิดที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ ไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ Strength ค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โดดเด่นในชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์และเป็นไพ่หกถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ชาวราศี พิจิกลัคนาพิจิกนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์หรือว่าสถานการณ์ต่างๆในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ เริ่มต้นใหม่ในที่นี้นะคะ คนที่มีเกณฑ์นะว่าคนที่คุณหันหลังออกมาค่ะ เขาจะมีการแบบ กลับเข้ามานะคะ ขอโอกาสในความสัมพันธ์ นะคะ ขอ ขอโอกาส ขอโทษ นะคะ ขอพยายามอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันจะมีความพยายามกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้ง พยายามขอโอกาสอีกครั้งให้ได้เริ่มต้นใหม่ นะคะ จะมีการขอโทษ จะมีการขอโอกาสกันเกิดขึ้น หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ อาจจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าคนเก่าๆ คนที่คุณเคยรู้จักนั่นแหละนะคะ เอ่อ ที่เคยคุยกันแต่ยังไม่ได้คบนะ ก็มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอคนเหล่านั้นนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะ คุณอาจจะไม่ได้สนใจคนเหล่านั้นเลยก็ได้คนที่เข้ามา เมื่อคุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็น toxic แล้วนะคะในอดีตเนาะ หรือคุณอาจจะยังไม่ได้เดินออกมาอยู่ แต่ว่าอยู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจ อาจจะมีการตัดสินใจที่จะโอเคงั้นพอแล้วก็เรากลับมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก็ได้ นะ หรือใครที่จะ ตัดสินใจแล้วที่จะเดินออกมา คุณก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องราวของการงานการเงิน ความการประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณเลย โดยที่หันหลังให้กับความสัมพันธ์ หันหลังให้กับความรักไปเลยสักพักหนึ่ง เออ นะคะ อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอ่อ ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกกับคนที่คิดถึงเป็นอย่างไร ขอดูของชาวพิจิกก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคิดถึงมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่แปด เหรียญนะคะ ไพ่เดทค่ะ ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ และเดวิลค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวพิจิกด้วยกันเอง ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ เอ่อ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา คุณคิดว่าเขากลับมาทำไม อืม นะคะ คุณรู้สึกว่ามัน toxic เหลือเกินนะ คุณรู้สึกว่า มันได้ประโยชน์อะไรหรอ ต้องการอะไร อืม คุณพยายามที่จะปิดกั้น พยายามที่จะบล็อก พยายามที่จะแบบไม่สนใจ แต่ถามว่าคุณยังรู้สึกกับเขาอยู่ไหมใช่ มันเป็นแบบนั้น แต่คุณพยายามที่จะแบบหลีกเลี่ยง เอาตัวเองไปทำอย่างอื่น โฟกัสอย่างอื่นนะคะ แต่ในใจคุณก็ยังมีความแบบ ยังนึกถึงเขาอยู่ แต่ความนึกถึงนั้นนะคะ มันเป็นกลายเป็นความนึกถึงที่ทุกครั้งที่นึกถึงคุณก็ toxic ทุกครั้งเลย แล้วคุณก็คิดว่า ถ้าหากว่ามีการกลับมาจริงๆอะนะคะ คุณก็คิดว่าแบบจะกลับมาทำไมอะ กลับมาแล้วมีอะไรดีขึ้น เออ ต้องการอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็น The Hierophant ค่ะ ไพ่แปดดาบนะคะ สิบเหรียญค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วย ชาวราศีพิจิกคะ คนที่คุณคิดถึงนะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรโดดเด่นในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ มีธาตุน้ำและธาตุลมขึ้นมาด้วย ความจริงก็ขึ้นมาเกือบทุกธาตุนะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าไม่มีใครดีกับเขาเท่าคุณอีกแล้ว ไม่มีใคร เอาอกเอาใจ เติมเต็ม support นะคะ ให้เขาเท่าคุณอีกแล้วอะ อืม เพิ่ง เพิ่งนึกได้ เพิ่งคิดได้ว่าคุณแบบดีขนาดนี้ ในตอนที่ไม่มีคุณแล้ว เออ ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ มีไพ่ของการสื่อสารเกิดขึ้นนะ ไพ่ Empress ค่ะ หรือเป็นไพ่ของการเดินทางก็ได้นะ สิบดาบนะคะ และเป็นไพ่สองดาบค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณเลือกที่จะสื่อสารอย่างชัดเจนนะ สื่อสารอย่างชัดเจนว่าเอ้ย ความสัมพันธ์นี้มัน toxic สำหรับเราอะ เราไม่โอเค ที่ผ่านมาเราเจ็บมากๆแล้ว เรา เรารู้สึกแบบเราไม่อยากจะเจ็บอีกต่อไปแล้วอะ จะพูดอะไรมาก็ไม่ฟังไม่เอา บล็อกปิดกั้น เดินออก ถอยออกมา รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ มากขึ้น คุณรู้แล้วว่าไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราเอง ไม่มีใครเห็นคุณค่าในตัวเราเท่าตัวเราเองอีกแล้ว เออ นะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกเลยเป็นไพ่ชาริออตนะคะ ไพ่ห้าดาบค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ในความสัมพันธ์นี้ ยิ่งสู้ก็ยิ่งแพ้ใช่ไหม ยิ่งคิดมากก็ยิ่งฟุ้งซ่าน ยิ่งอยู่ก็รู้สึกว่ายิ่งแบบเปล่าประโยชน์ เออ ยิ่งยอมก็ยิ่งรู้สึกหมดค่าหมดความหมาย อืม นะคะ ถ้าหากว่ามันเป็นแบบนั้น ชาวพิจิกคุณเดินออกมาได้เลยนะคะ ไพ่บอกว่าถ้าหากว่า คุณต้องการความสัมพันธ์แบบไหนและคนคนนี้ให้คุณไม่ได้ คุณสามารถให้ตัวเองได้ หรือคนอื่นก็สามารถให้เราได้เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเราเปิดใจนะคะ ให้โอกาสตัวเองค่ะในการเดินออกมาสู่โลกใบใหม่ รักตัวเองให้เป็นก่อน ประคับประคองหัวใจนะคะ โฟกัสเรื่องการงานการเงินก่อนก็ได้ ความมั่นคงของตัวเอง อยากได้อะไร อยากเป็นแบบไหน ทำตัวเองก่อนนะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการ อืม ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ